สวัสดีค่ะ การประปาส่วนภูมิภาคสาขาปราจีนบุรีขอนำเสนอ การชำระค่าน้ำประปาผ่านแอปพลิเคชัน PWA Plus Life ขั้นตอนที่ 1 โหลดแอปพลิเคชัน PWA Plus Life สามารถดาวน์โหลดได้ใน App Store และ Play Store ทั้งในระบบ iOS และระบบ Android ขั้นตอนที่ 2 กรอกอีเมลและรหัสผ่านเพื่อเข้าสู่ระบบ หรือกดลงทะเบียนสำหรับสมาชิกใหม่ ขั้นตอนที่ 3 กดที่เมนูชำระค่าน้ำ คลิกที่ปุ่มเพิ่มเลขที่ผู้ใช้น้ำ กรอกเลขที่ผู้ใช้น้ำที่ได้จากใบแจ้งค่าน้ำประปาและตั้งชื่อผู้ใช้น้ำ หรือจะใช้วิธีสแกน QR Code จากใบแจ้งค่าน้ำประปาก็สามารถทำได้ ขั้นตอนที่ 5 กดปุ่มชำระค่าน้ำ ขั้นตอนสุดท้ายเลือกช่องทางการชำระเงิน ผู้ใช้น้ำสามารถจ่ายผ่านแอปธนาคาร แอปเป๋าตัง สแกน QR Code หรือจ่ายผ่านเคาน์เตอร์เซอร์วิสก็สะดวกสบายทุกช่องทาง นอกจากนี้แอปพลิเคชัน PWA Plus Life ยังสามารถทำรายการอื่น ๆ ได้อีกมากมาย เช่น ชำระค่าติดตั้ง ประสานมาตร ติดตั้งน้ำประปา ตรวจสอบมาตร บรรจบมาตร จองคิว คืนเงินประกัน ขอใบกำกับภาษี แจ้งท่อแตกท่อรั่ว ข่าวการหยุดจ่ายน้ำ และสายด่วนกปภ การประปาส่วนภูมิภาคสาขาปราจีนบุรี หวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์ต่อผู้ใช้น้ำทุกท่านนะคะ ขอบคุณค่ะ